โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่เกม ARK Survival Evolved นะครับ อ่า part นี้ผมจะไปจับปลา Anglerfish นะครับ แต่ก่อนผมจะไปจับเหมือนเคยนะครับ ผมจะมาทำการอัปเกรดปืนลูกซองนี่ครับ อันนี้เป็นปืนที่ได้ฟรีมาจาก AirDrop นะครับ อันนี้เป็น Armor Durability ออกมาปึ๊บนี่อัปเกรดไป อันนี้เป็น Durability Weapon โอ้ตันแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้มันใช้แค่สิบเองนะ Polymer ทำไมมันใช้ไปต้อง <laughs> ไม่ใช้ไปตั้งพันกว่าเลยเหรอ มันเยอะจังอะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงท่านผู้ชม ผมยอมเสียของกับปืนนี้ได้อยู่ วิหมดเกลี้ยง โอ้ใช้นี่กู นี่หกร้อยแล้วนะ เฮ้ย damage ซองยาวหกร้อยนี่ไม่ ไม่หกด้วย เอ้ย โอ้เจ็ดร้อย ผมจะเสียใจไหม ถ้าผมทำการรีอย่างนี้ เลขต่ำๆน่าจะหมื่น up อ่ะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวผมไปนี่ก่อน ผมต้องไปฟาร์ม แต่ฟาร์มนอกรอบแน่นอน โอ้นี่ของอย่างเปลืองเลยทุกอย่างอะ เวอร์สองหมื่นห้าหรอ เดี๋ยวไปจับหมีมาก็ได้นะท่านผู้ชม โอ้แต่มันเปลืองมากเลยนะ ไงดีอะอัปเกรดใหม่หรอ แต่เรายังไม่ต้องเป็นต้องใช้ก็ได้นะ ก็เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยคราฟนอกรอบเอาละกันตรงนี้ โอเคป่ะ ผมเตรียม เอ้ยผมบอกท่านผู้ชมก่อน ตอนนี้ผมปรับการ tame คูณวิ่งกัน การ tame คูณเป็นคูณยี่สิบแล้วนะครับ มันผมใช้นี่ก่อนก็ได้ มันใช้ในน้ำไม่ได้ แต่ก็เก็บไว้ก่อน airdrop ไม่ใช่ปืนลูกซอง damage หกร้อยกว่าที่ผมเจอ ตรง airdrop นะครับ ก็ ใส่ไปมันจะพังแล้วนี่ มีแต่ของให้ซ่อมวะ โอ้ซ่อมก่อนนะท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันต้องซ่อมนะ แต่ของพวกนี้แบบพังง่ายมาก เอาจริงๆนะ แบบ ไม่รู้มันคือ <laughs> มันเป็นอะไร แป๊บๆจะพังกันแล้วเนี่ย ปิด ตอนนี้ไม่แพ้มา ผมมองว่าไอ้ปืนลูกซองที่ผมคราฟเนี่ย ไอ้ใช่ไอ้ปืนลูกซองที่ผมคราฟนี่มันจะคุ้มค่าของที่เสียไปแค่นั้นเลยนะ นี่เดี๋ยวเอานี่ไป นี่ไปแล้ว อัปเกรดมันดูดีไหมเนี่ย มันไม่ไม่เป็นหลักมั้ง คงไม่ได้แทงอะไรเยอะแยะหรอกมั้ง เอาน่องไปก็น่าจะเหลือๆแล้วสำหรับปลา Anglerfish ผมจะจับมันมาฟาร์มไข่มุกนะ เฮ้ย เออเราลงมานี่แล้วก็เอานี่ก็ได้ นี่มองเห็นตัวขึ้น ตรงนี้ก็ได้ ปกติมันควรจะมีตรงนี้ดิ อุ้ย ไฟฟ้า โอ้โห อืมต้องระวังไว้นะเกือบตายเลย นี่โดนช็อตเฉยๆนะท่านผู้ชมครึ่งหลอดเลย ในคอมรู้สึกว่าปลาโลมามันไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะ เฮ้ยมันหายหัวไปไหนหมดวะ เฮ้ยไม่เห็นปลาก็ฟิตเลยท่านผู้ชม ก็ว่ายมาไกลเหมือนกันนะ ปลาโลมาตัวนี้สีสวยแท้ ก็สี่สิบเองอ๋อ คือเจอก็ไม่ใช่ว่าจะจับนี่เหมือนกันนะท่านผู้ชมแบบ ผมก็ต้องดูเบลอีกอะ ว่ามาสุดแมปแล้วนะไอ้ตรงนั้นสุดสุดขอบแมปแล้วอะ เนี่ยสุดขอบแมปเรายังไม่เห็นพวกมันเลย โอ้ช่วงไม่กระดอนมานี่คือแบบ เยอะมาก ตอนนี้เงียบมากเลย ท้ายนี่คืออะไร อ๋อ ล่างเฉยๆ อุ้ยปลาหมึก โห นี่อะไรเนี่ย ไอ้หมึกตัวที่ผมหาเปล่าวะ เวลร้อยยี่สิบเนี่ย เฮ้ย ปลาหายาก ไลโอโพดอน ใช่เหรอวะ ไลโอโพดอน มันมาตีผมป่ะ เฮ้ย มันชอบตี มันต้องจับยังไงนะตัวนี้ ผมจำได้มันจับได้อยู่ แล้วมันจะเป็นตัวหา มันจะไปหานี่ให้เรา เอ่อ หา แอดดอป ซัพพลาย ซัพพลายดรอป แล้วมันจะหาของดีให้ด้วย แล้วก็เรา เราจะได้บัฟด้วย หยุดนะ ผมเจอแล้ว นี่ท่านผู้ชมผมเจอแล้ว ตัวเวลที่เราต้องการพอดี เฮ้ย นี่ไงมีสองตัวจริงด้วย โอ้ย สีอะไรมาเยอะแยะเนี่ย อีกสอง อีกสองสีเนี่ย ไอ้เขียวกับไอ้แดง ว้าวว้าวกัดไม่ได้เบาแล้วเนี่ย นี่อะไรใครมันยืดแล้วเนี่ย ยืดเป็นปลาหมึกเลยดูนะ ว่า นี่ตัวนี้อยู่ตัวเดียวตัวนี้อยู่ตัวเดียว เดี๋ยวผมฆ่ามันทิ้งก่อน จะได้มายุ่งทีหลังไม่ได้โอเคเราเคลียร์แค่นี้ก็น่าจะ เหลือๆแล้วมั้ง ลงมาผมคงไม่ตายหรอกนะ
Uh.
อีกสิบดอก หนึ่ง สองไม่ไม่โดน สอง สาม สี่ เจ็ดดอกนี่ก็ถือน่าจะสุดแล้วมั้งผมว่า ห้า เจ็ด เฮ้ย ใกล้ศพแล้ว เออศพ อุ้ยเลือดแล้วอะไรเนี่ย ว้าอีกอีกสองนัดตาย อ้าวเราเราจับสำเร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ฟึบฟึบหนีแท็บ
Later.
โอเคเรามาถึงแล้วท่านผู้ชม โอเค นี่มันขี่ได้เลยตอนนี้ เลือดพันกว่า เลือดหมื่นกว่า damage พันสอง เลือดหมื่นของมันก็มันทำอะไรไม่ได้มันไม่มีเนี่ย มันใส่อะไรได้ปะ มันใส่เกราะไม่ได้อะมัน มันกากอะ อืมผมแค่จับมาฟาร์มเฉย มันแค่กัดคลิกซ้ายสินะ เฮ้ย ทางชิบแย่ละทางผ่าน มีปลาหมึกอยู่นี่ถ้าจะไม่ผิด ก็ สปีดหนีอย่างเดียวครับเจอปลาหมึกอยู่ไหนวะจำได้ว่าอยู่แถวนี้นะ โอ้ตัวยังใหญ่เลย ผมว่าปลาหมึกผมจับทีเดียวได้แบบเพร์ล หรือจับ part นี้เลย เลเวลมันน้อยอ่ะ ผมจับออกจับได้นะ มาจากไหนแยกกันวะเนี่ยตอนไม่ได้จับเนี่ย อู้เป็นไข้โมซาซอด้วย ว่าอะไรกันวะเนี่ย กิก้าเขาไม่น่าเกิดง่ายแล้ววะ มีตัวกินสล็อตไปแล้วตัวหนึ่ง มาดิสองตัวด้วย มีไททันอีกพาร์ทที่เราจะเจอ โอ้โหจะตาย เลือดหมื่นอัพเลยไหมเนี่ย เฮ้ยมันมีเลือดออกแล้ว เลือดสองหมื่นห้า ที่กับ damage มันไปไหนแล้วอะบาซิโล เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นะ ไปไหนแล้วอ่ะ นี่กันรอนเนาะรู้ผิดเหรอ โอ้สู้โมซาซอเวลร้อยยี่สิบ damage เราห่างจากมัน ประมาณทั้งสองเท่าครึ่งอ่ะ นี่ไงมันออกเลือดออกแล้วเพราะว่าเราเวลพันเลือดเราเยอะกว่า แถมเรากัดโดน โดนง่ายกว่า hitbox hitbox ไอโมซาซอร์ดิครับ เยอะเหมือนกันนะ สามเวล กูเพียงกากเลย ได้น้อยมาก สามเวล อันนี้อะไรนี่คาราดอนป่ะหรือนี่ดันคานอเตียสนี่ ปลาตัวนั้นอยู่ปลาตัวนั้นอะฆ่าได้สบายๆเลย เราเคลียร์ตัวกินพื้นที่ช่องสล็อตไดโนเสาร์เกิดไปแล้วหนึ่งตัวนะ อันนี้ตัวหนึ่ง ไอ้ตอนนี้มันได้แค่หกพันเองมั้ง ว้าย ปิวอะไรไปนู่นเนี่ยโอ้ว่ายไปว่ายมามันไม่หนุกนะ เออ เออเออเอ๊ะไม่ได้เวลเลยหรอ โอ้โห โอเค แล้วปลาหมึกไปไหนแล้ววะ ที่ยังอยู่นี่อยู่เลยนี่ ตีกับโมซาซอมันตายไปแล้วเหรอ โอ้ อันนี้ร้อยหกสิบไอ้สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ รู้สึกไข่มุกจะเกิดง่ายมากเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าไข่มุกเกิดง่ายมากเพราะว่าเมื่อกี้ที่ฟาร์มไปก็ยังเกิดอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้ฟาร์มตรงจุดนู้นตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ฟาร์มเพราะว่ามีนี่อยู่ ตัวปลาหมึกกับ ตัวโมซาซอร์อะไรไม่ได้ฟาร์มอู้ อู้รวยแล้วเนี่ยเดียวก็ห้าหกพันเจ็ดพันแล้วมั้งอ่ะ นี่ ฟาร์มไป ตรงนี้ speed อยากได้สักร้อยสิบแต่เอา damage ก่อน มันฟาร์มไอ้ Black Pearl ได้ไหม เอาไปตีพวกแบบอะไรนะแมงปอไอ้แมงป่องน้ำอ่ะ แมงป่องทะเล จะ drop เยอะเหมือนพวกนี้ไหม ต้องลองทดสอบดูท่านผู้ชม ปกติแล้วพวกแมงป่องทะเลจะอยู่แถวตรงนี้กันนะ มันเกิดตอนหน้าต่อตาผมเลยนี่ดูสามร้อย ถ้าเจ็ดร้อยมันอาจจะจับอยู่ ไม่รู้ว่าคาปืนลูกซองอะไรไปเดี๋ยวจนเปลืองเหล็กเฉยๆวะ ถึงว่า damage มันแบบ น่าจะไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดแบบ ต้องยอมเสียไปเป็นพันเลยนะ เพื่อตัดสินใจผิดพลาดว่ะเดี๋ยวเอามันไปย่อย นึกว่ามันจะได้เนี่ยนึกว่ามันจะลดให้ แป๊บๆก็มีเป็นหมื่นแล้วเนี่ย นี่ อันนี้ขนาดแบบเจอไข่มุกนิดๆหน่อยๆแล้วเนี่ย ปะปลายนะ มีตรงนี้ไหม ไม่มี โอ้ติด ตรงนี้ไม่มีโอ้แอมโมไนท์ ตีไว้ก่อนก็ดี อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดมาไงกันเนี่ยพวกนี้ ไม่ได้เกิดเยอะแยะแล้ววะ ต้องไปวะ ผมกลัวแค่แมงกะพรุนตัวเดียวเนี่ยโอ้สามตัวเลยเหรอ ฟาร์มได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เฮ้ยแมงป่องทะเลมัน มันว่ายน้ำข้างบนไม่ได้หรอมันว่ายได้แค่แบบ เหมือนเกาะพื้นอะ ลูกสูงเลยเก้าร้อยกว่า อู้ drop black pearl เยอะมาก เสียงอะไร ต้องใส่คิดเอง ทำไมตีพวกกากๆมันได้ เลเวล เอ็ก พี เยอะจัง จะบอกว่าไอ้ตัวแมงป่องน้ำไอ้แมงป่องทะเลโง่ๆเวลเก้าร้อย เอ็ก พี เยอะกว่าโมซาซอร์เวลร้อยยี่สิบเองเหรอ ไม่ไปได้อะนะ ไงเจอแล้ว ถ้าผมระวังไม่เจอเนสซี่ก็ น่าจะปลอดภัยอยู่นะอุ้ยนั่นเนสซี่ พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย ไม่เป็นไรฮะ มี นี่ตรง อ๋อเราต่อผู้วันนี้มันไม่หกร้อยเองอะปล่อยปล่อยไปแล้วกัน ไหนว่าทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เกาะ อย่างหนาเลยกันไปครึ่งหนึ่ง โอเค แล้วเท่าไหร่ละ จะปิดล้วนๆเลยแล้วกัน อู้ห้าพัน ได้หลายหมื่นเลยเนี่ย แค่นี้เราก็ เดี๋ยวค่อยจับหมีกันสินะ หมีมันอาจจะจับ part หน้าก็ได้นะ เอา part นี้มานั่งฟาร์มไข่มุกด้วย ว่าผมไปส่องหมีว่ามันฟาร์ม เอ่อ ฟาร์ม organic polymer นะมันฟาร์มได้ดีที่สุด น่าจะดีกว่านกเป็ดน้ำนะ เมสซี่ก็อยู่ นี่เหมือนมันจะไม่ยุ่งกับเราปะ ไม่แปลกเทนเนสซี่ไม่ยุ่งกับตัวเราไง ไม่ยุ่งจริงด้วยฮะ แปลกประหลาดมาก
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมผมว่าไปถึงบ้านตัวเองแล้วนะครับ โอเค เริ่มขี่ครับ ยาสแคนไป โอ้ห้าสิบ โอเค มาหาจุดวาง ที่วางนี่แล้วโอ้โห อะไรเนี่ย เอาล่ะท่านผู้ชม part นี้ว่าพอที่เพียงเท่านี้ดีกว่านะ เพราะว่า เราได้ไปจับ Anglerfish แล้วก็พาไปฟาร์มเวลนิดๆหน่อยๆแล้วไปเก็บ ไข่มุกมาแล้วนี่ผมเอาไปเก็บในโต๊ะนิดนึงอันนี้ลืมเก็บแล้วเออ โอ้มีของเล็กๆน้อยๆก็ part หน้าว่าจะไปจับหมีนะครับท่านผู้ชม เราจะลองฟาร์มไอ organic polymer ด้วยผมได้เท่าไหร่ ถ้า part นี้ท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้า